วันนี้หลากหลายเรื่องราวข่าวสารเราเริ่มกันเลยนะคะ ที่ข่าวแรกของวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต จากเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้ค่ะ 18 พฤษภาคม 2568 เวลา 7:30 น.ณ บ้านเลขที่ 85 ตำบลคลองหลัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัว ร้อยตำรวจเอกพนากรอินทาอายุ 38 ปี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกะพ้อจังหวัดปัตตานี ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ขณะเดินทางโดยรถยนต์ของทางราชการ ไปตรวจสอบเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ ในพื้นที่ถนนบ้านตะโลดือรามัน บ้านบีติงหมู่ที่ 5 ตำบลตะโลดือรามัน อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานี เมื่อ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีนางสุนิสาอินทามารดา เป็นผู้รับมอบตะกร้าสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
ในการนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้อัญเชิญกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชกระแสแสดงความห่วงใยพร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจแก่ครอบครัวของร้อยตำรวจเอกพนากรอินทาค่ะก็สร้างความปลาบปลื้มและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นล้นพ้นนางสุนิสาอินทานะคะมารดาของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวในฐานะบุตรชายคนโตจากพี่น้องทั้ง3คนค่ะโดยได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการตำรวจมาเป็นเวลากว่า10ปีด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละแม้จะรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของบุตรชายในครั้งนี้ขณะเดียวกันก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เขาได้ทำหน้าที่เพื่อรับใช้ประเทศชาติการได้รับพระราชทานในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงมีต่อครอบครัวอินทาตนรู้สึกปลาบปลื้มใจค่ะและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ